ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการขับไปคุยหนุนใจไปนะครับ ก็เป็นรายการที่ผมจะใช้เวลาบนรถนะฮะ ถ่ายทำรายการนะครับ ยิ่ง ตอนที่อยู่กรุงเทพรถจะติดมากนะฮะ ก็ใช้เวลาช่วงรถติดนะครับในแต่ละช่วงไฟแดงเนี่ยบางทีติดนานมากพี่น้องครับ เราก็ใช้เวลาในการที่จะแบ่งปันพระคำพระเจ้านะครับ และหยิบยก ตัวอย่างประกอบนะครับเพื่อหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันก็คือ ฉวยโอกาสนะครับขณะที่เรายังมีโอกาสนะ ผมมีโอกาสได้ใช้รถทุกวันก็ว่าได้พี่น้องครับ ช่วงหลังไม่ได้ใช้มอเตอร์ไซค์พี่น้องครับซื้อมาแล้วเพราะว่าฝนตกเกือบทุกวัน นะครับ ก็เลยต้องใช้รถยนต์ไปก่อนนะ เนี่ยวันนี้ก็ยังมีเมฆฝนอยู่นะครับตอนแรกคิดว่าจะเอารถมอเตอร์ไซค์มา เมื่อกี้ก็เอาเอกสารนะครับ มาส่ง นะครับส่งให้ภรรยานะครับเอกสารเกี่ยวกับมูลนิธินะฮะผมต้องเซ็นนะครับ ก็ได้เห็นว่าเดี๋ยวนี้กฎระเบียบสังคมหลายอย่างมันก็เพิ่มขึ้นเยอะใช่ไหมฮะ เมื่อก่อนเรามาติดต่อแบบเนี้ยเราต้องกดบัตรคิวแต่ตอนนี้เนี่ย เราก็ต้องตรวจเช็คอุณหภูมิเราต้องมีใบเซ็นเข้านะมีชื่อเรียบร้อยเบอร์โทรศัพท์ เซ็นเข้าเวลาเท่าไหร่ออกเวลาเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องมี ใส่ หน้ากากอนามัยด้วยนะฮะ ก็กฎระเบียบเพิ่มขึ้นอีกเยอะทีเดียวนะครับหลังจากที่ มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ คือทุกอย่างที่เราเห็นในชีวิตประจำวันพี่น้องครับ มันก็สามารถที่จะสะท้อนมาเป็นคำสอนได้ นะสอนแล้วก็เตือนเราทั้งหลายทุกคนเลยเช่นเดียวกันว่า ในขณะที่เราดำเนินชีวิตนะครับในฐานะเป็นคนงานของพระเจ้า นะครับพระเจ้าก็มีกฎมีระเบียบนะครับเพราะฉะนั้นคริสเตียนเลยต้องอ่านพระคัมภีร์ก็เพราะเหตุนี้ เราอ่านเพื่อศึกษากฎระเบียบนะครับของพระเจ้าเพื่อเราเองจะไม่ทำผิดกฎของพระเจ้า ใช่ไหมฮะอย่างเนี้ย ผมจอดตรงไฟแดงก็เป็นกฎระเบียบว่าถ้าเป็นไฟแดงรถทุกคันต้องจอด นะครับไฟเขียวรถทุกคันก็ต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้า มันก็เป็นกฎเป็นระเบียบนะที่ต้องนำมาใช้ในการ อยู่บนท้องถนนนะครับ เพื่อจะไม่ก่อให้เกิดปัญหานะครับ ทุกวันนี้ถ้าเธอว่าไปแล้วนะครับถ้าเรามองเหตุการณ์ในพระคัมภีร์นะฮะ สิ่งที่เกิดปัญหามากมายกับชนชาติอิสราเอลก็เพราะอิสราเอลนั้น ไม่เชื่อฟังกฎเกณฑ์ของพระเจ้า ใช่ไหมครับพี่น้อง เขาเรียกว่าแหกกฎพระเจ้านะครับจนพระเจ้าต้องตรัสว่าประชาชนนี้นะครับ ให้เกียรติพระองค์เฉพาะปากเท่านั้นแต่จิตใจนั้นห่างไกลจากพระองค์ สำหรับผมกับว่าจิตใจห่างไกลจากพระเจ้าก็คือจิตใจไม่มีการสะสมนะครับพระดำรัสของพระเจ้า พระบิดาว่าเมื่อเราได้สะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจของเรานะครับเราจะไม่ทำบาปกับพระองค์ พระคัมภีร์เป็นความจริงนะพี่น้อง ถ้าเราอยู่กับพระคำพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอนะครับเหมือนที่พระคัมภีร์ได้ตรัสว่าตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ยเมื่อเราตรึกตรองเนี่ย เราจะเข้าใจว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด สิ่งที่เราจะต้องแสดงออกต่อสังคมต่อคนในครอบครัวก็ดี นะครับหรือแม้แต่พี่น้องนะครับในสังคมต่างๆ ถ้าเราว่าไปตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าพี่น้องครับ พระเจ้าก็จะรับรองชีวิตของเราด้วย การรับรองนี้เนี่ยมันส่งผลไปถึงวันพิพากษาด้วยนะพี่น้อง และนอกจากนี้ในสิ่งที่เราปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของพระเจ้า สิ่งที่เราจะได้รับก็คืออะไรครับบำเหน็จด้วยนะครับ บำเหน็จเนี่ยที่อย่างที่บอกไปแล้วพี่น้องครับบำเหน็จเนี่ยใครทำใครได้นะฮะ เราทำเราก็ได้บำเหน็จเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ นะครับวันนั้นวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาพิพากษาโลกนั้นพระองค์จะนำบำเหน็จของแต่ละคนมาด้วย ตามการกระทำนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องครับหลายคนพระเจ้าเปิดบัญชีสวรรค์ไว้นะแต่หลายคนไม่ยอมที่จะนะแสวงหาบำเหน็จของพระเจ้าไปสะสมไว้ ผมเตือนเสมอว่าคริสเตียนเนี่ยไม่ควรสั่งสมโทษให้กับตัวเองในวันพิพากษา แต่เราควรที่จะใช้เวลาพี่น้องครับ ปฏิบัติตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าสิ่งใดที่พระเจ้าตรัสสั่งให้ทำเราก็ทำ เช่นเนี่ย อ่านพระคัมภีร์ทุกคำใช่ไหมพี่น้อง ถามว่าเรื่องนี้ผมก็เตือนพี่น้องหลายท่านบ่อยๆนะ หลายคนกลายเป็นคริสเตียนที่ขี้เกียจอ่านพระคัมภีร์ แล้วครับ ไม่อยากจะอ่านเลยแต่ละวันบางคนทั้งวันแทบไม่อ่านพระคัมภีร์เลยสักคำเดียวสักข้อเดียว มันเป็นไปได้ยังไงพี่น้องครับถูกไหมฮะ ถ้าบอกว่ารักพระเจ้านะฮะและเชื่อฟังพระเจ้านะครับพระเจ้าตรัสสั่งเราก็ต้องทำ นะ พระบิดาบอกเราต้องยำเกรงพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้พี่น้องครับ เพราะทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับวันพิพากษาแน่นอน มนุษย์ทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะคริสเตียนเท่านั้น นะครับอันนี้เราก็ต้องชี้แจงอธิบายให้กับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนได้รู้ นะครับบอกไอ้เขาอยู่พุทธเขาอยู่มุสลิมก็อยู่ฮินดูก็มาเกี่ยวข้องอะไรกับ นะครับพระเจ้าของเรานะฮะ นี่ฮะ ทำไมเราต้องรู้ทำไมเราต้องเข้าใจเรื่องนี้เพราะอะไรครับเราจะต้อง นำสิ่งที่เรารู้นั้นมาสอนครับพี่น้อง สอนสิ่งสารพัดนะครับซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้นะฮะ การที่ผมมีโอกาสสอนนะฮะผ่านโซเชียลมีเดียผมก็คาดหวังว่า ไม่ใช่เพราะคริสเตียนเท่านั้นนะครับที่ดูรายการของผมผ่าน Facebook ก็ดี YouTube ก็ดี ก็มีเพื่อนๆที่ไม่เป็นคริสเตียนก็เยอะแยะนะฮะ ผมมีเพื่อนใน Facebook พี่น้องครับนับเป็นหมื่นนะก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ผมมีการแบ่งปันกับพี่น้องหลายๆกลุ่มนะครับในช่วง สองสาม วันนี้ ก็หนุนใจพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ใช้โซเชียลมีเดียนะเราเองก็ควรที่จะใช้เกิดประโยชน์ อย่าใช้เกิดโทษ นะใช้เกิดประโยชน์ และเป็นพระพร นะและช่วยผู้อื่นได้รับพรจากพระเจ้าด้วย ลองวิเคราะห์ดูพี่น้องครับว่าถ้าวันนี้เนี่ย พี่น้องเปิด Facebook มา พี่น้องลองอธิษฐานกับพระเจ้าขอการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ สมมติพี่น้องมีเพื่อนอยู่ประมาณสองร้อยคน วันนี้ขอพระเจ้าที่นำเราที่จะเปิดรับเพื่อน นะที่เข้ามาเป็นเพื่อนเราใน Facebook อธิษฐานผมก็ใช้หลักการแบบนี้คืออธิษฐานขอพระเจ้าจัดเตรียม นะครับผมก็รับเพื่อนมาเรื่อยๆนะครับ รับทีละยี่สิบคนบ้างสิบคนบ้างในแต่ละวันนะครับ ผมก็มีเพื่อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ถามว่าจำเป็นไหมที่เราต้องรับเพื่อนจำเป็นครับพี่น้องเพราะว่า เราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์สาวกต้องประกาศเป็นพยานใช่ไหมฮะ เพราะมีคนมากมายนะครับในสังคมโซเชียลที่เขายังไม่เป็นคริสเตียนเขายังสงสัย นะเพราะพี่บอกว่าเราเองก็ต้องฉวยโอกาสในการที่ชี้แจงและอธิบาย พี่น้องเพื่อนผมบางคนก็อยู่ต่างประเทศนู่นนะไม่เคยเจอมาก่อนเลย นะบางคนก็ติดตามผลงานผมมาแต่ไม่เคยเจอตัวจริงเสียงจริงกันเลยอย่าง วันสองวันนี้นะผมก็ออกไปร่วมรับใช้กับพี่น้องที่จากตรังนะครับหลายคนก็เป็นแฟนคลับมานาน นะครับบอกว่าเออวันนี้เพิ่งเจอตัวจริงของอาจารย์ฟูเห็นไหมเหมือนกันพี่น้องครับ ถึงแม้เราไม่เจอเขาในสภาพที่ตัวตนจริงๆของเราแบบนี้ แต่เขาเจอเราเขาได้ได้ยินคำพยานชีวิตของเราเขาได้ได้ยินสิ่งที่เราพูดถึงพระเจ้าอธิบายความหมายที่เขายังข้องใจอยู่ ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไม่กิน ของไหว้เจ้าเนี่ยใช่ไหมฮะ อย่างเนี้ยสังคม จังหวัดตรังนะเราก็มี กินเจใช่ไหมครับมีศาลเจ้าเยอะแยะมากมายนะ ถ้าเกิดเพื่อนถามเรา เออได้ข่าวว่าคริสเตียนเนี่ยก็ไม่กินของไหว้เจ้าหรอทำไมอ่ะใช่ไหมครับ เราอธิบายเขายังไงเราจะชี้แจงเขายังไง บางครั้งคำชี้แจงของเราเนี่ยนะครับอาจจะรู้สึก อาจจะสร้างความไม่พอใจกับเขานะครับแต่เราต้องฉลาดที่จะชี้แจงด้วย ถูกต้องเป็นพี่น้อง เหมือนที่นาธานก็พระเจ้าทรงนำนาธานนะครับที่จะ ตักเตือนว่ากล่าวกษัตริย์ดาวิดนะครับ พระเจ้าให้สติปัญญานาธานในการที่จะเล่าเรื่องให้เขาฟัง นะพี่น้องเนี่ย คนของพระเจ้าก็ต้องขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับเราพูดคุยเราชี้แจงเรื่องพระเจ้ากับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า มันไม่ใช่ของง่าย นะครับ เราก็ต้องขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะครับในการที่แบ่งปันความจริงของพระเจ้าและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะประทานถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้และสติปัญญาให้กับเราด้วย นะครับ และแน่นอนพี่น้องครับก็ต้องขอพระเจ้าอดทนให้เราเนี่ยอดทนมีความอดทนถ้าเกิดมันมีการขัดแย้งเกิดขึ้นจากความคิดที่ไม่ตรงกัน นะครับแล้วก็อาจจะใช้วาจาที่ไม่เหมาะสมหรือจะมีการลบหลู่ นะครับ พระเจ้าของเรานะครับ หรือตำหนิเรานะครับว่าเราเป็น เหมือนกับคนที่กบฏหรือเปล่านะครับ เนี่ยมันมันมีตัวอย่างให้เห็นผ่านพระวจนะพระเจ้าอยู่แล้วนะครับใน ในแต่ละ ช่วงของเวลานะครับโดยเฉพาะยิ่งงานรับใช้ของอาจารย์เปาโลเราก็เห็น นะครับ ทันที่อาจารย์เปาโลเองเมื่อก่อนเป็นซาโลก็ต่อต้านคริสเตียนจับคริสเตียนไปข่มเหง แต่สุดท้ายนะฮะใครเป็นผู้เคลียร์เรื่องนี้ครับพระเยซูคริสต์ มันพี่น้องจำไหมพี่น้องครับ งานที่เรา รับใช้นะครับพระเยซูคริสต์นะครับจะเข้ามาเคลียร์ให้เรา นะครับเพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปวิตกกังวล นะพระเจ้ารู้พระเจ้าดูพระเจ้าเห็นนะเราก็ทำไปตามหน้าที่ที่เราควรจะทำในแต่ละวัน ใช่ไหมครับ ผมเองก็เจอผู้คนเพิ่มขึ้นมากมายพี่น้องครับ ผมเองก็คุยเรื่องชีวิตของผมใช่ไหมครับเมื่อเราแนะนำว่าเราเป็นคริสเตียน นะครับเราก็ฉวยโอกาสนะดูจังหวะ ว่าเขาสนใจยังไงบ้าง มันก็เหมือนก็เรียกว่าดูเชิงมวยกันนิดหนึ่ง นะครับ ใช่เราต้องประกาศแน่นอนพี่น้องครับแต่ไม่ใช่เรียกประกาศแบบตะบี้ตะบันโดยไม่มีชั้นเชิงถูกไหมครับก็ต้องมีชั้นเชิงในการประกาศเพราะแต่ละคนเขาไม่เหมือนกัน นะ บางคนเนี่ยดูเงียบๆบางคนก็พูดจาโฉงชาง นะ แล้วก็ขอพระเจ้าที่นำเราว่าเราจะประกาศแต่ละคนแต่ละบุคลิกนี้ยังไง ถูกต้องไหมพี่น้อง นะครับและต่อไปเมื่อเราเจอคนมากขึ้นประกาศมากขึ้นเนี่ยความชำนาญก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย เป็นนักประกาศที่ที่มีความชำนาญในการประกาศ นะครับ และอย่าลืมพี่น้องครับเมื่อเราพูดถึงพระเยซูคริสต์เราพูดถึงพระเจ้ามหากิจของพระเจ้า เมื่อพี่น้องเขารู้สึกสนใจ เขาอยากจะเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ นะครับหรือว่าขณะที่เราประกาศอยู่นั้นเนี่ย นะครับเราแบ่งปันเป็นพยานถึงการรักษาโรค การหายโรคอย่างอัศจรรย์นะครับเกิดเขาบอกว่าเขาก็เจ็บตรงนั้นป่วยตรงนี้นะหรือว่าอาจจะคนในครอบครัวเขาเจ็บป่วยอยู่ นะครับเราก็ต้องไว ใช่ไหมพี่น้อง ในการที่อธิษฐานเผื่อคนเจ็บป่วยนะ เราต้องกล้าใช้สิทธิอำนาจนะครับกล้าที่จะใช้ฤทธิเดชของพระเจ้า คือหลายๆสถานการณ์พี่น้องครับบางครั้งในคริสเตียนหลายคนไม่ได้ฝึก หรือพัฒนาตัวเราขึ้นมาในการใช้สิทธิอำนาจของพระเจ้า หนุนใจพี่น้องครับ เราควรที่จะฝึกในการใช้ฤทธิเดชของพระเจ้าเพราะทุกคนได้รับพระราชทานฤทธิเดชนะครับพี่น้อง ชัดเจนไหมครับ กิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปด นะครับ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้านะครับเสด็จมาเหนือเราหรือสถิตกับเรานั้น เราทั้งหลายทุกคนจะได้รับพระราชทานฤทธิเดช ชัดเจนฮะ วันฤทธิเดชมันจะอยู่กับอาจารย์คนใดคนหนึ่งนะครับพี่น้องเราต้องเปลี่ยนโครงสร้างความคิด วันยามที่เราเจ็บป่วยไม่สบายหรือคนในครอบครัวเจ็บป่วยไม่สบายอาจจะเป็นช่องทาง นะครับที่จะเป็นเหตุให้เราประกาศเรื่องของพระเจ้า ใช่ไหมครับเช่นสมมุติว่า พี่น้องในครอบครัวมีปัญหาโน่นนี่นั่นนะครับจะมาคุยกับเรา นะครับเมื่อเราหนุนใจเขาชูใจเขาแล้วเนี่ยเราก็อธิษฐานเผื่อปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่ นะ การที่ผมมีประสบการณ์ก็เพราะว่าใน น้องสาวผมเนี่ยกับน้องเขยนะครับเขาก็มีปัญหา นะครับ แต่เมื่อเรามีโอกาสได้พูดคุยและอธิษฐานเผื่อเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าด้วย และสุดท้ายน้องสาวผมคนหนึ่งนะฮะก็เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์พร้อมกับสามีของเขาเห็นไหมครับพี่น้อง คือในท่ามกลางในท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้นกับแต่ละคนนั้นนะครับพี่น้อง ผมถือโอกาสนะครับที่หนุนใจพี่น้องว่านั่นแหละครับ พระเจ้าอาจจะจัดเตรียมคนที่กำลังจะรอดนะครับ ให้เข้ามาร่วมกับเรา พี่น้องครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเองไม่มีประสบการณ์ไม่ฝึกเลยนะครับวันทั้งวันนะครับเป็นคริสเตียนวันอาทิตย์เท่านั้นเอง นะครับ ก็กลับใจใหม่กับพระเจ้า ด้วยที่ผมเข้าใจว่าทำไมพระเยซูตรัสว่าคนงานยังน้อยอยู่ คนงานที่นี่คนที่สามารถที่จะประกาศได้นำรับเชื่อได้ แล้วก็สอนพระคัมภีร์ได้นะครับ เราไม่ใช่เป็นแค่คริสเตียนตามบัตรประชาชนทำอะไรไม่เป็นเลยเขาให้อธิษฐานก็อธิษฐานไม่เป็นให้ประกาศประกาศไม่ได้ นะ แบบนี้ต้องกลับใจใหม่นะครับ โอเคพี่น้องครับตอนนี้ผมกลับมาติดตรงสามแยกหมอวิทย์นะครับเดี๋ยวผมเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็จะถึงบ้านผมแล้วนะครับ ก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนเกิดผลในงานรับใช้ท่านใดที่เจ็บป่วยไม่สบายวันนี้ขอพระเจ้าเยียวยารักษาอย่างอัศจรรย์นะครับเจ้าพรครับพี่น้องสวัสดีครับ